สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ่ายในวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาหาอะไรหวานๆกินกันนะจ๊ะ นี่ น้ำเย็นๆหวานๆสักแก้วก็ชื่นใจดีใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่ไปดูกัน ว่ามีอะไรกินกันบ้าง ร้านนี้น่ารักมากเลย ชอบเรียกว่าร้านกระต่ายนะคะ ร้านน้ำกระต่ายนะคะ จริงๆคือชื่อร้านว่า Bunny Shake นะคะ ตรงนี้คืออยู่สาขาอ่างศิลานะคะ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมากินข้าวเที่ยงแถวนี้นะคะ แล้วก็แวะมาหาอะไรหวานๆกินนะคะ แวะไปแวะมาเลยเถิดไกลมากเลยค่ะ <laughs> ด้านหน้าร้านก็มีเก้าอี้ให้นั่งรอนะคะ น่ารักน่ารัก ร้านน่ารักมาก สุดๆเลย สายคาเฟ่น่ารักนะคะ นิดนึง มาได้ มาได้ มานั่งกันได้ แต่นั่งได้ไม่นานนะคะ เพราะว่ามันก็จะร้อนนิดนึง เพราะมันไม่ใช่ห้องแอร์นะคะ เป็น แอร์กีนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆเข้าใจแอร์กีไหม มุกหนิง ไม่หาพาเพื่อนเครียดนะคะ มาดูค่ะว่าเมนูเขาเยอะมากๆนะคะ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะคะ นี่มีแพนเค้กด้วย คือหน้าตาแต่งแบบน่ากินมาก น่ารักมากๆ เพื่อนๆดู ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ได้แล้วอันนี้ของนิ้งนะคะ แก้วสีชมพูนมนั้นของนิ้งนะ อีกอันนึงเป็นพี่ของพี่ที่ทำงานนะคะ ชมพูคือนมชมพูสตรอเบอรี่ แล้วก็มีชีสเค้กชีส ใส่ข้างบนตีๆใส่ข้างบนด้วยนะ แล้วมีสตรอเบอรี่ตกแต่ง และอีกแก้วนึงก็รู้สึกจะเป็นน้ำพีชโซดา แล้วใส่ เสาวรสด้วยนะคะ น่าทานมาก หวานๆเย็นๆ สดชื่นนะคะ สำหรับ บ่ายๆนะ <laughs> แล้วก็อีก2แก้วนั้นก็เป็นดาร์กโกโก้นะคะ คือเข้มข้นมากๆเลยเพื่อนๆ ถ้าได้มาอีกจะลองกินเมนูนี้ค่ะ คือน่าทานมากเลย พอเห็นของคนอื่นเขาก็อยากกินของคนอื่นอีก ความโลภนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ของตัวเองยังไม่พออยากได้ของคนอื่นอีกอะไรยังไงเนี่ย น่ากินมากเลย มันดูเข้มข้นมากๆอะเพื่อนๆ สุดยอดมาก กดไลค์เลยค่ะ ใครชอบนะคะ ใครชอบร้านนี้แวะมานะคะ ใครอยู่แถวอ่างศิลาแวะมานะคะ อยู่ใกล้บ้านใครก็แวะมานะคะ หรือใกล้สาขาไหนก็ลองไปชิมกันดูนะคะ ไปลองทานกันดูนะคะ ร้านน่ารักมากเลย กระต่ายปุ้งปริงมุ้งมิ้งบลิงบลิงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บลิงบลิงให้ด้วยนะคะ พูดถึงบลิงบลิงแล้ว <laughs> และสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบของหวานนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ใครสายคาเฟ่ก็กดไลค์อีกนะคะ นี่มีสตรอเบอรี่ชิ้นโตด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ เราจะไปกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์